สนับสนุนโดยเจเล่ไวต้าบีท ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ บิโอเร เติมความหวานแบบรัวๆเมื่อแพตตี้ขอโชว์เสน่ห์ปลายจวักกับเมนูโปรดของพี่แดนจะเป็นอะไรไปชมกันเลยครับ
แม่มาเบรกนี้เราอยากจะเห็นฝีมือการทำกับข้าวของสาวน้อยของเราน้องแพตตี้ค่ะ
ค่ะ
ปกติทำกับข้าวไหมคะ
ปกติทำทำค่ะ
ดีมาก
เช่นอะไรบ้างครับ
ง่ายๆ
ไข่เจียว
<laughs> มีมีด้วย แล้วก็ผัดกะเพราสปาเกต
เฮ้ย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 จริงจังจริง
สปาเกตตี้ผัดผักอะไรเงี้ยค่ะ
เรากำลังจะแต่งงานแม่สีเรือนเข้าสิงเลยไหม
เราสองคนบอกเลยเรื่องทำกับข้าวนะคะ หายห่วงเลยค่ะ
ทำได้ทุกอย่าง
ให้ผู้ชายทำไปเลย
แพตตี้ไม่ต้องเป็นห่วง วันนี้พี่มีเชฟ เชฟป๊อปของเรา ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะเชฟป๊อป
สวัสดีค่ะ ป๊อปค่ะ เป็นเชฟประจำร้านนิวาสค่ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรกันดี
ก็เดี๋ยววันนี้จะสอนพี่แพตตี้ทำข้าวกะเพราคลุกกับเนื้อวากิวย่างค่ะ
เราต้อง advance ขึ้นอีกนิดนึงปกติกะเพราเราทำแล้ว แต่วันนี้ advance กว่าเดิมอ่ะคุณเอาเลยลงมือ
ก็เดี๋ยวให้
แดนถูกใจไว้
เผ็ดน้อยค่ะเผ็ดน้อย
อันนี้คือว่าน้อยแล้ว
ปกติน้อยของหนู
ปกติที่ร้านไม่ที่ร้านก็คือจะเป็นทุกอย่างเป็นกำมือจากนี้ก็เริ่มโขลกได้เลย
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้
นี่อะไรอ่ะเอานี่ของหัวตัวเอง
อ้าวฉีดน้ำเกลือน้ำเกลือ
ไม่ใช่
พี่เชื่อแล้วว่าหนูไม่เคยโขลก
อะไรมันเด้ง
ๆอันนี้คืออะไรคะ
อันนั้นไข่แดงที่ดองมาแล้วค่ะ
อ๋อไข่ดองไข่ดองตอนนี้กำลังคิดเลย
หมักเนื้อ
เออมารถเมย์ช่วยทำยังไงอ่ะ
หลักๆก็คือเดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ
เนื้อวากิวนะครับ
เฮ้ยคนนี้ชอบทำอาหาร
ใส่น้ำมันนะครับ
อ๋อคุณชอบทำอาหารเหรอ
ทำได้ครับพี่ทำได้ทำได้เยอะไหมครับเชฟป๊อปครับ
ตามตามใจชอบ
ตามใจชอบนะครับ
เกลือนี่เค็มดีนะ
ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเนื้อวากิวมันมันอยู่แล้ว
แล้วนี้ต้องละเอียดขนาดไหน
มาป๊อปเดี๋ยวป๊อปดูให้ค่ะ
รถเมย์ว่าเป็นป๊อปน่าจะปวดหัวเพราะต้องหันซ้ายตอบคำถามหันขวาตอบคำถาม
ไม่แน่เลย
นี่เราหมักเสร็จแล้วทอด
ไปเร็วพี่จ๋า
ควันขึ้นแล้ว
ตอนนี้นะคะควันขึ้นแล้วค่ะ ตื่นเต้น
ไม่พี่ทำพี่ทำมาเลยเป็นสไตล์ของพี่เอาเลยเร็วจริงๆดูวุ่นวาย
หอมมากหอมมากหอมมาก
ดีดีเดี๋ยวตัก
กระเทียม
ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
ระวังกระเด็นนะครับระวังกระเด็นนะครับ
แพตตี้ระวังนะแพตตี้พี่จะปกป้องแพตตี้เอง
ช่วยได้เยอะเลยครับ
ดีมากเลยค่ะคือถ้าไม่ผัดจังหวะนี้ให้ดีก่อนก็จะไม่อร่อยไปเลย
อ๋อจังหวะนี้ต้องเป็นจังหวะยังไง
ใช่คือเหมือนกับว่า
ยังไงคะ
จังหวะสามชาติได้ไหมคะ
สามชาติปึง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 
เมนูโปรดที่ชื่นชอบมากที่สุด
ผัดกะเพรานี่แหละครับ
เวลาอยู่ด้วยกันทำอาหารให้กินไหม
ไม่เลยครับ
ทำอาหารกันไหมเราเราถนัดการกินนอกบ้านดีกว่า
ใช่ครับไม่ไม่ไม่เคยทำให้กินเลยครับ
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะทำกินเองค่ะ
ทำกินกันเองเฉย
ทุกคนไปนั่งรอเลยค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยจะเสร็จแล้วเหรอ
ๆเสร็จแล้วค่ะพวกพี่อะไปนั่งรอเลยค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ
นี่
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ยืนกวนหนูตอนทำมากเลย ไปนั่งรอเลยเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟ
โอเค
ใช่ค่ะ
พี่ปกป้องแพตตี้ออกจากน้ำมันนะ
ไปเถอะเราไปนั่งรอข้างในกันดีกว่าแล้วดูฝีมือว่าจะเป็นยังไง
ไปรอทานไปรอทาน
ไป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 
อ้าวพี่แดงก็ไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
ไป
ไม่ห่วงเลย
กะเพราไม่ไหวแล้ว
อ้าวมานั่งคุยชิวๆกันบ้าง คู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่มาราธอนนะสิบปี
ครับ
มีวันไหนที่แบบเบื่อกันบ้างไหมวันนี้ไม่ต้องเจอกันบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่มี
ไม่เพราะว่าเราคือเราคุยกันอยู่แล้วว่าพยายามพยายามทำยังไงก็ได้ให้ตอนที่คบกันตอนแรกๆให้เป็นตัวเองให้มากที่สุด เพื่อให้รู้ไปเลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไร แล้วเรา happy กับตัวตนของกันและกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราจะรู้สึกว่าช่วงเวลาที่เราโอเคกันมากที่สุดคือช่วงเวลาที่แบบชอบกันอะตอนที่แบบปิ๊งกันอะ
ตอนแรกๆ
ตอนแรกๆนั่นคือแบบเราเราว่าเป็นช่วงเวลาที่มันดีที่สุดมากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเวลาจะได้เจอเขาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะนึกถึงภาพนั้นตลอดว่าแบบเออตอนนั้นเราชอบเขายังไงวะเขาน่ารักยังไงวะอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้เขาก็ยังเป็นแบบนั้น
แต่ถ้าหนูแก่ขึ้นก็จะชอบอยู่
ชอบชอบจ้ะชอบ
อันนี้เขาถามมาเองส่วนตัวด้วยอ่ะ
อะไรดนใจให้หนูทำอันในนี้ไม่มีเลยในสคริปต์ไม่มีเลย
แต่พี่ว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับในการเติมความหวานและความรักให้กับคู่ของคุณ ขนาดเมื่อกี้ไปทำกับข้าวมานะ ตัวคุณยังหอมอยู่เลยนั่งกันอยู่ข้างๆนี่คือได้กลิ่นเลยอะยังไงล่ะเราอะเรามีเคล็ดลับอะไรอะตัวเราถึงหอม
มีนิดนึงค่ะนี่นี่พกมาเลย
เออนี่
ดูเขาดูเขา
คุณต้องฟัง
นี่ค่ะ ปกติแพทจะใช้กลิ่นนี้ค่ะ เป็น Babylicious ค่ะ ก็คือจะออกแบบหวานๆนิดนึง
เหมาะกับหนูมาก
ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้ผมชอบ นี่ก็พกมาเผื่อผมเอง
ใช่ ลองให้ดู
หวานทั้งคู่เลยจริงๆอ่ะ คือแบบอืมแพตตี้ใช้ไม่เป็นไรแดนจะใช้ด้วยอย่างเงี้ย
เนี่ยแค่ทากลิ่นมันก็แบบกลิ่นก็มาแล้วอ่ะ
จริงกลิ่นนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช้แล้วแทบไม่ต้องแบบฉีดน้ำหอมเลย
กลิ่นจะหอมติดตัวทนนาน
ติดทนเลยค่ะ
แล้วคือกลิ่นติดเลยเหรอ
จริงๆ อันนี้อันนี้ติดแบบเช่นแบบมีครั้งหนึ่งผมแบบสงสัยมากว่าเอ๊ะมันกลิ่นอะไรเพราะว่าขับรถไปด้วยกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็พอน้องเขาลงไปแล้ว
ใช่
แล้วก็กลิ่นมันยังอยู่มันกลิ่นติดเบาะเลย
พี่แดงก็ถามหนูว่าแบบ
เนี่ย
เอ๊ะแพทแพทใช้อะไรมาอะไรเงี้ย
อ่า
หนูก็เลยบอกว่าก็นี่ไงของมาดามฟินค่ะที่เขาเคยส่งมาให้เราเมื่อนานมาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าแบบเราก็หยิบมาใช้ แล้ววันนั้นเขาก็ทักเลย
ลองสีนี้บ้างสีนี้ ผสมได้ถูกไหมคะ
ผสมได้ค่ะผสม
น้องลองหน่อยพี่อยากรู้
ปกติอะเวลาถ้าแบบถ้าโลชั่นที่มันไม่โอเคอะผสมกันแล้วกลิ่นจะจะเละๆหน่อยแต่เนี้ย
เดี๋ยวรอดู
อันนี้อันนี้ผสมเลยนะคะ
ผสมเลย
ผสมจะจะ
อันนี้เป็น Eye Candy อันสีชมพูเป็น Baby
Babylicious ค่ะ
เอ้ยไหนขอลองหน่อย
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยอันนี้
ก็จะเป็นกลิ่น
ผสม มีหวานแล้วมีความเท่เข้ามา มีความเท่เข้ามาเกี่ยวข้อง
เดี๋ยวแดนแดน
พี่แดนเขาไม่ค่อยห่วงหรอกเขาทาต่อให้
แดนห่วงแพตตี้มากเลยเว้ยพอแดนจับตี้ปุ๊บแดนทำเงี้ย
หอมนะ
กินมา
ไม่พอผสมสีนี้
มันไม่ได้หวานแบบ
ใช่
ใช่
พอสีชมพูอันเดียวจะมีความหวานน่ารัก พอผสมสีน้ำเงินเข้าไปจะมีความเท่มาผสมนิดนึงแล้วตัดหวานนิดนึงด้วย
ทั้งหมดมีห้าสีห้ากลิ่นค่ะ
มีกลิ่นอื่นๆ ขอลองดูหน่อยได้ไหมคะ มามามา นี่ มาอีกสามนะคะ มีสีม่วง
สีม่วง
สีเขียวแล้วก็สีส้ม
ใช่ค่ะ
รถเมย์ชอบสีนี้ แล้วเมื่อกี้ดมอันนี้ก็คือชอบอันนี้ด้วย
ค่ะ
ดังนั้นสองอันนี้
ผสม
ผสม ลองสิ ก็ลองผสมเนี่ย
ไม่แต่มันจะเป็นกลิ่นแบบตัวเราเองด้วยนะ เพราะว่ามันจะบวก
ใช่
ตัวของเราด้วย
เมื่อกี้รถเมย์ทาสีนี้ไว้ พี่จ๋าลองไหม
พี่อยากได้กลิ่นที่มันแบบแสดงความเป็นตัวตนพี่อะ
สีส้มเลย
สีส้มนี่คือยังไง
เอาจริงลองสิลองดมดู
แพตตี้
ตี้เหรอ
ฮอตตี้เป็นสาวฮอตไงพี่ สาวฮอต
พี่หวานจะตาย
สมมุติเวลาออกไปแบบทำงานข้างนอก outdoor ก็คือมีกันแดดในตัวด้วย
ว้าว
ใช่
เฮ้ย พอเป็นคู่นี้ก็คือมีความดีพอไม่เคยใช้ผสมสองสีไงปกติจะสีเดียว เป็นไงคะอันนั้นฮอตไหมคะฮอตฉันรู้
นี่ร้อนหรือว่าอะไร
ฉันรุ่มร้อนมากฉันรุ่มร้อนมากเลยอย่างเงี้ย
รุ่มร้อน
จริงแต่จริงๆต้องบอกว่าทางพี่แดนและแพตตี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ดังนั้นเขายืนยันว่าเขาใช้จริงๆ
ใช่ก็อย่างที่บอกคือเหมือนเขาส่งมาให้ลองก่อนเพราะเหมือนในในบ้านหนูอะโลชั่นหมดใช่ไหมคะหนูก็เลยหยิบมาลองพอหยิบมาลองแล้วแบบที่เหลือคือหายออกไปเลยมีอันเนี้ยตั้งไว้ห้าสีแล้วแต่เลือก
แพตตี้บอกว่าปกติพี่แดนก็ใช้ด้วย ปกติผู้ชายใช้ได้ด้วยเหรอคะ
ใช้ได้ครับคือปกติผมเป็นคนแบบติดน้ำหอม ติดการใช้น้ำหอมอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาเจอแบบโลชั่นของมาดามฟินอันเนี้ยคือแบบจบเลยอันเดียว คือหอมด้วยแล้วก็แบบบำรุงผิวได้ด้วยแหลมเลย
เออแหลมเลย คุณฟังอยู่ข้างคุณยิ้มหวานไปหวานมา คุณอยากซื้อลองใช้ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าไม่อยาก คืออยากได้ราคาพิเศษพิเศษ
โอ้ย
มันจะได้ซื้อใช่ไหมเวลาเราซื้อใช้เองแล้วมันดีเราก็ซื้อแจกเพื่อนได้เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้พิเศษพิเศษสุดๆเลย
มีโปรโมชั่น
สุดๆสุดๆเลยค่ะ โปรโมชั่นนะคะ อันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็คือ ห้า หลอด ห้า สีนี้นะคะ ปกติราคาประมาณ สี่พัน บาทค่ะ วันนี้พิเศษสุดๆ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยก็คือ add ไลน์นะคะฟินสี่สิบสี่ค่ะ หรือว่าจะโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะ
รีบเลยครับรีบเลย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หารไป ห้า อันนึงก็คือตกไม่ถึง สองร้อย บาท จากปกติเขาขาย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
อ่า
คุณผู้ชมกำลังฟังอยู่ต้องย้ำหน่อยค่ะว่ายังไงบ้างวันนี้
ได้ค่ะ อย่างที่บอกคือ ห้า หลอด ห้า สีนะคะ จากราคา สี่พัน กว่าบาทนะคะ เหลืออยู่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ at fin fin นะคะ สี่สิบสี่ นะคะ หรือว่าจะโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะ
อ่ะเรียกว่าแพตตี้ให้โปรโมชั่นดีๆ ราคาดีๆ แบบนี้ คุณผู้ชมไม่ต้องรอนะคะ กดโทรศัพท์ส่งไลน์มาสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ ส่วนเมื่อกี้นี้เราทำอาหารกันไปเรียบร้อยแล้ว เราจะให้ชิม
หิวมากเลยตอนนี้
ชิมฝีมือของน้องแพตตี้แล้วก็พี่แดน
อยากชิมมากครับผม
พักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาชิมอาหารรสมือของแพตตี้กันครับ จะอร่อยถูกปากพี่แดนขนาดไหน ช่วงหน้ารู้กัน
งานแต่งงานในฝันของแพตตี้
โอ้โห
เป็นแบบไหน